สิ้นเดือนสิงหา
ตรงนี้ใช่ไหมคะ อย่าชักเท้า อย่าเกร็ง
กดข้างหน้ามาก
คิดในใจแค่ว่า มันต้องหาย มันต้องหาย
อย่ากดข้างหน้ามากนะมันเจ็บข้างหน้า
ใช่ค่ะ มันต้องทนเจ็บนิดนึงแหละค่ะ จะได้หายนะ ถ้าลูกค้าไม่ทนเลยอ่ะ ลูกค้าจะทนเจ็บอย่างเงี้ยไปตลอดเลยนะ ตลอดปีเลย ลูกค้าต้องทนค่ะ เพราะมันแน่นมากบอกเลย ลูกค้าต้องอดทนคำเดียวนะคะ ถึงจะช่วยชีวิตลูกค้าไว้ได้ จนกระทั่งไม่เป็นแล้วนะคะ นะคะ ทำได้ไม่เป็นแล้วนะ
ไม่ถึง5 นาทีเสร็จแล้ว
แป๊บนึงแป๊บเดียว เล็บเท้าเล็บลูกค้าหนาด้วยแหละ มันจะยากนิดนึงนะคะ อย่านะคะ อย่าดิ้นนะคะ ทนนะคะ อดทนอย่าเกร็งนะคะ มันจะออกได้ง่ายค่ะ มันใหญ่มากเลยค่ะลูกค้า โอเคค่ะ
หายแล้ว
โอเค หายแล้วจะได้ นี่ ใหญ่ไหมล่ะคะ ดูสิ เห็นไหม มันหนาและใหญ่ มันหนาและใหญ่ มันเลยปวดมากๆเลยค่ะ นะคะ ไม่ชนไม่โดนไม่ได้หรอกค่ะ ยังไงก็ต้องเอาออกเนาะ โอเคไหมคะ เนาะ ทน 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 หายปวดไหมคะ จับแล้ว เจ็บเหมือนเดิมไหมคะ
เจ็บอยู่
เจ็บเหมือนเดิมหรือว่ายังไง
มันดีกว่าเมื่อกี้ไหมคะ
มันดีกว่าตอนที่มันยังมีเล็บขบอยู่ไหมคะ มีเล็บอยู่ไหม รู้สึกยังไงตอนนี้ เจ็บเหมือนเดิมไหม คำว่าเจ็บเหมือนเดิมคือเจ็บเหมือนตอนที่มันยังไม่เอาออกไหม
เจ็บน้อยกว่า
โอเค งั้นก็แปลว่าดีขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ให้มันแผลมาอะไรเลือดมันก็ดีขึ้น อันนี้ไม่เจ็บเนาะ
ครับเจ็บด้านข้างด้านเดียว
เจ็บ เนี่ย เห็นไหม เราตัดข้าง แล้วมันค้างค่ะ เนี่ยสิ่งที่ค้างเนี่ย อยู่ตรงปลายนี่เองค่ะ ตัดเวลาตัด ตัดให้สุด เห็นไหม เราตัดค้างอยู่เนี่ย เห็น อันนี้เห็นได้ชัดเจนเลยเนาะ นี่ เห็นไหม นี่ นี่ เห็นไหม ค้างอยู่ เดี๋ยวให้ดู นี่ สิ่งที่ค้าง เห็นไหมเนี่ยคะ เห็นไหมคะ สิ่งที่ค้าง เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหม ถ้าตัดให้สุดอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ มันจะได้เวลานั้น มันจะได้ไม่ไปทิ่มลงนี้ มันจะเจ็บนะคะ ไปไหนเราไม่รู้พี่
ก็เดือน
นะ เอาตัดออกนิดนึงนะคะ ได้โล่งๆ ลูกค้ากลัว <chuckles> ไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บนะ ออกนิดเดียวค่ะถ้าเราไม่เป็น
ผ่อนคลายค่ะ
มันไม่ระบมอ่ะ เราจะเหมือนแค่เซาะเล็บเฉยๆ มันก็จะรู้สึกสบาย แล้วมันก็จะหลุดพรุดออกมาเลย นะคะ ปึ๊บ นี่เห็นไหม นะ แต่มันจะหนังมันจะเยอะหน่อยช่วงตรงเนี้ย หนังเยอะ
ไม่ด้านนู้นมันอักเสบ
ใช่ ด้านนู้นมันอักเสบ
มันเป็นหนอง
ค่ะ มันเลยเป็นเยอะ เด็ก พี่เขาเล็บแข็งด้วยแหละ
อืม เล็บหนา
เล็บหนา
พ่อกลับไปตัดตรงๆนะไม่ต้องมาซ้อ
เห็นไหม แล้วต้องใส่ยาเชื้อราด้วยนะเนี่ยจริงๆนะเป็นเชื้อราด้วย
อืม
เล็บมันเลยงงโค้งเข้าหาตัว ข้างๆ เชื้อราเต็มเลยค่ะคุณพ่อ ดูดิ เห็นไหมเชื้อราเต็มเลย โหดูแนวทางที่มันเจาะดิเธอ เนี่ยมันเจาะทะลุมาตรงนี้เลยอ่ะ
อืม
เนี่ย
มันก็ถึงปวดมาก
ใช่มันถึงปวดตรงปลายเห็นไหมเห็นไหมคะว่ามันทะลุมาตรงนี้เลยเนี่ยเจาะอย่างนี้เลยเนี่ยเจาะอย่างนี้เลย
แต่ตรงเนี้ยทะลุ
ใช่ โล่ง เนี่ยเห็นไหม เต็มเลย หนาเล็บหนาเพราะว่าเล็บมันมีเชื้อราค่ะ เดี๋ยวต้องใส่ยาเชื้อราตรงนี้ด้วย มันตัดได้อีกเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเชื้อรามันกินเนื้อเล็บเนื้อหนังตรงนี้ไปหมดแล้ว มันก็เลยโป่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนังที่มันไม่เนื้อมันไม่ติดกับเล็บนะ ก็เลยโป่งก็เลยตัดได้เลยเห็นไหมคะได้เรื่อยๆเลยปกติอะเล็บเราจะต้องประมาณเนี้ยเนาะ เล็บเราจริงๆอะนะต้องประมาณนี้คือหนังตรงเนี้ยมันตายด้านตายไปหมดแล้วอะเสียไปหมดแล้วก็คือเป็นเชื้อรานะคะยังไงต้องใส่ยาเชื้อราด้วยนะถ้าไม่อยากให้เล็บมันจิกลงเข้าไปอีกอะค่ะผลมันอาจจะต้นเหตุมาเกิดจากเชื้อราด้วยก็ได้นะคะ อันเนี้ยหนูจะเอาออกให้หมดเลยเชื้อราเพราะเวลานั้นอะคุณพ่อจะได้ หาย รักษาง่ายด้วยใช่รักษาใส่ยาได้ง่ายด้วยค่ะ เนาะเอาออกไปเลยเนาะ เจ็บทนนิดนึงนะคะ ทนนิดนึง เห็นไหมแน่นมาก หนามากโหมันหนาแบบนู้นดูดิเนาะ
อืม
แบบแน่นมากเลยอะทั้งหนังทั้งอะไรเนี่ย เอาออกดีกว่า ได้ไม่ทรมานหรอก มันช้ำไปหมดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะตรงนี้ทำไมถึงม่วงแล้วก็มีรอยเหมือนจะเห็นไหมคะเหมือนช้ำเลือดช้ำเลือดอยู่ข้างในเพราะว่ามันกดอะค่ะ เล็บมันกดอยู่เนี่ยเห็นไหม เล็บมันกดอยู่ เนี่ยค่ะ เล็บมันกดอยู่เยอะเลย ต้องยังไงก็ต้องเอาออกเนี่ยเห็นไหมคะ แป๊บนึงนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยพวกนี้แหละมันถึงทำให้เกิดเราเป็นเชื้อราสะสมเพราะมันอยู่ใต้เล็บ ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือทำความสะอาดไม่ถึงอะค่ะ นะคะไงก็ต้องเอาออก นะโล่งละเห็นไหม ไม่เป็นแล้วค่ะมันก็จะมีแต่เนื้อปกติไม่เป็นหนังไม่เป็นอะไรแห้งๆแล้ว ตรงเนี้ยเนี่ยรักษาหมดเลยตรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวหนูล้างน้ำเกลือให้แล้วก็โอเคเลย
แล้วข้าง
เดี๋ยวดิแป๊บนึง ข้างนู้นก็มีนิดนึง นะคะเดี๋ยวก็หายแป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้น เห็นไหมหนังเราจะเยอะมาก ถ้าดูแล้วเนื้อหนังเยอะ หนังเสียน่ะไม่ดีต้องเอาออกเนาะ เนี่ยต้องเอาออกเลย โอเค โอเคละ อันนี้ค้างไว้ก่อนนะคะขอดูฝั่งนู้นหน่อยสิคะ ค้างไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันก็หาย โอ้โหข้างนี้เป็นยังไงเห็นไหมมันเจาะลงเดี๋ยวขอสต็อปไป ดูซิข้างนี้เป็นยังไง โอ้โห เยอะมากเลยมันโค้งเพราะว่าเราเป็นเชื้อราต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าอันนี้คือต้นเหตุของมันที่ทำให้มันโค้งลงด้วยนะคะก็มีส่วนเนาะ เชื้อราตรงเนี้ยเนื้อหนังตรงเนี้ยมันจะโปร่งมากแล้วทำให้เล็บมันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเอาออกกันเนาะเจ็บไหมคะตรงนี้ เหมือนจะปลายตรงนี้เป็นหนองเลยใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวหนูฉีดอันนี้ให้พ่นติดยา เห็นไหมเดี๋ยวคุณพ่อตัดแบบนี้ตัดไม่สุด <chuckles> อันนี้ก็ไม่สุดไหมคะเนี่ยแหว่งเนี้ยแหว่ง เนี่ยมันสุดอย่างนี้ต้องสุด
แต่คนเดียวตัดไม่ถึง
ตัดได้ ไม่ถึงใช่ไหม ตัดไม่ถึงเนี่ยตัดอย่างนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยว หนูเอากรรไกรตัดเล็บมาเดี๋ยวพี่สอนวิธีคุณพ่อตัดเล็บ ไม่ยากค่ะคุณพ่อตัดเล็บง่ายมากอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเอากรรไกรนะคะสอดเข้าไปตรงนี้ สอดเข้าไปใต้เนี่ยเห็นไหมคะสอดเข้าไปแล้วแล้วก็ตัด แก๊บ แล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะสอดเข้าไปนะคะแล้วก็ตัดทำอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ตรงเนี้ยสุด แล้วก็มาลองตัดอีกทีเผื่อดูว่ามันเอ้ยมันมีแหว่งหรือเปล่าเราต้องดูอีกที นะคะเข้าไปงี้จึ๊บแล้วก็มาฝั่งนี้ จึ๊บแหมเห็นไหมมันก็จะสุดกัน อย่าไปตัดแบบนี้แล้วก็ค่อยมาทางนี้ ให้มันเข้าค่ะไปนะคะ เดี๋ยวอีก เนี่ยค่ะ เจาะเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ตัด แต่มันค่อนข้างยากเพราะมันชิดมุมตรงเนี้ย มันก็เลยยากนิดนึง โอ้เจ็บเจ็บเจ็บขอโทษค่ะ มาเดี๋ยวเรามาตัดกันเนาะ ก็คือวิธีตัดก็ตรงนี้มันจะเป็นเชื้อราค่ะ ก็ตัดเข้าไปเลย เราก็จะ พี่ขอเบอร์ใหญ่กว่านี้หน่อยค่ะ นะเดี๋ยวเราตรงนี้เราจะต้องเอาออกหมดเลย ไม่โทษหรอก ทนนิดนึงนะคะ แป๊บนึงค่ะทนนิดนึงค่ะ ทนนะคะ มันยังไม่สุดโคนเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะที่ไม่หายเพราะว่ามันไม่สุดโคนนี่แหละ เนาะเราต้องเอาให้สุดโคน หนามากค่ะ เนาะเนี่ยสุดโคนมันจะดึงออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะมันจะแบบ โล่ง พร้อมหนังเลยอ่ะโอเคออกแล้ว ดูซิหนาไหม ดูสิหนามาก นะ หนาไหมคะหนามากเลยนี่ตรงนี้ที่มันไปเจาะอยู่นี่ตรงนี้ค่ะตรงช่วงนี้ช่วงดำๆเนี่ย ลงงออย่างนี้เลย ค่ะ โอเคไหมโล่งไหมคะ มันไม่มีแล้วเนาะโล่งเนาะ มันเจ็บแผลนะคะโอเค โอเค มันก็เหมือนกันนะคะ ตัดตรงๆ
คุณพ่อหายใจไม่ออกเปิดแมสได้นะ
เปิดมาได้นะ
จะได้โล่งๆ
นิดเดียวค่ะนิดเดียว เห็นไหมคะถ้าดูอย่างนี้ไม่มีเลือดเลยแต่ที่มันเลือดเพราะเราต้องเอาโคนออกเนาะ ต้องเอาโคนออกค่ะโอเคโอเคแล้ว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 ออกค่ะออกแล้วค่ะออกแล้วสบายแล้วค่ะโอเคนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจ โอเคเอาออกแล้วนะคะ โอเคค่ะว้าวใหญ่มากเลยนะคะข้างนี้ มันแน่นมันแน่น โอเคนี่หนังนะคะอันนี้หนังที่มันติดกันอยู่ นี่หนัง ว้าว ใหญ่ไหมคะใหญ่มากโอเค หนังแห้งไม่เป็นไรออกมาหมด <sighs> โล่ง น่ะเห็นไหมเลือดมันก็จะออกจากข้างในอย่างเดียวไม่ออกจากที่มันฉีกมากเนาะ เห็นไหมออกจากข้างในเนาะ เห็นไหม ซึมจากข้างในโอเคผ่าน เป็นไรเดี๋ยวไม่ฉีกโอเค